สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheYami คลิปนี้จะมาอยู่กันที่วันที่สองของเกม Hello Kitty Island Adventure กันนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการรวบรวม Yellow Power Crystal ทั้งสามอันนะครับ เพื่อเปิดประตูสู่แผนที่ใหม่กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปสำรวจแผนที่ใหม่กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เปิดเกมมา My Melody ก็จะมาทักทายเราแล้วก็มอบช่อดอกไม้ให้กับเราสองช่อนะครับ จากนั้นทักซิโดแซมก็ได้มาคุยกับเรา และบอกกับเราว่าถึงเวลาแล้วที่จะเฉลิมฉลองกับการแสดงออกของตนเอง โดยเฉพาะความรัก แต่ว่าน่าเสียดายที่บนเกาะนี้มีพื้นที่ไม่มากพอสำหรับในการสร้างขบวนพาเหรด แต่ว่าเรายังสามารถจัดขบวนพาเหรดได้อยู่ จากนั้นทักซิโดแซมก็ได้โชว์เวทีสำหรับการเฉลิมฉลองนี้ และขอให้เราช่วยรวบรวม paper craft จากเพื่อนๆบนเกาะ และนำมาไว้ที่เวทีแห่งนี้ ซึ่งในการเก็บรวบรวม paper craft นั้นสามารถเก็บได้แค่วันละสามครั้งเท่านั้น จากนั้นผมก็ได้ทำการเดินสำรวจเกาะนี้เพื่อเก็บของที่มันจะรีทุกๆวันนะครับ จนเดินมาถึงหน้าบ้านของ My Melody พบกูเดทามะนอนอยู่ ผมเลยจัดเข้าไปหนึ่งแชะ จากนั้นผมก็ได้เดินเข้าไปสำรวจพื้นที่ใหม่นะครับ เดินมาก็เจอหีบนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแปลนทำเศษผ้านะครับ ว้าว ตรงนี้มันเหมือนแท่นบูชาอะไรสักอย่างอะหลังจากนั้นผมก็เดินต่อไปนะครับ โป๊ะ อันนี้อะไร เหมือนน้ำเสียเลยอะเอาฮึบ ปีนเข้าไป ฮึบ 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 จากนั้นผมก็เดินไปเปิดหีบจนมาได้พบกับสายรัดนั่นเอง จากนั้นผมก็เดินสำรวจต่อไป จนได้มาเจอกับกบน้อยตัวหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่อยู่บนเครื่องบินที่พลัดหลงกับเรานะครับ ซึ่งกบน้อยตัวนี้ก็คือเคลอปปี้นะครับผม จากนั้นผมจึงมอบของขวัญของ My Melody ให้กับเคลอปปี้นะครับผม ซึ่งจากนั้นน้องเขาก็ตอบแทนผมมาเป็นตีนกบนะครับ คราวนี้แหละจะได้ว่ายน้ำมันแล้ว นอกจากให้แบบแปลนในการผลิตตีนกบแล้วนะครับ น้องเขายังให้กับ material กับผมด้วย อืม น่ารักจริงๆเลย หลังจากนั้นผมก็เดินสำรวจขึ้นไปต่อนะครับ จนได้พบกับอะไรบางอย่างสีดำๆหลบอยู่ในพุ่มหญ้า อุ๊ย นั่นมันน้องคุรุมินี่นา หลังจากคุยกันเสร็จ ผมก็ได้เดินตามน้องเข้าไปนะครับ จนน้องมาหยุดกับที่ป้ายป้ายหนึ่ง จากนั้นผมก็ได้มอบของขวัญจาก My Melody ให้กับคุโรมินะครับผม หลังจากนั้น น้องคุโรมิก็ให้เรารู้จักกับ The Mailbox ซึ่งเอาง่ายๆนะครับ The Mailbox นี้ก็คือ สิ่งที่สำหรับใช้ในการ Fast Travel นะครับ จากนั้นน้องคุโรมิก็ขอให้เราเอาฟักทองไปส่งให้กับ My Melody นะครับ ซึ่งผมก็ได้ตอบรับคำขอไปเลยทันที ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะจัดการให้เองไอ้น้อง ก่อนจะได้เอาฟักทองไปหา My Melody นะครับ ผมก็เลยแวะครับตีนกบซะก่อนนะครับ มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วก็เลยแวะซะ ได้มาแล้วตีนกบ ผมได้เอาฟักทองมาส่งให้กับ My Melody ตามคำขอของน้องคุโรมิ และก็ได้รู้จักกับชินนามอนโร ไอตัวที่มีหูบินได้อยู่ข้างๆนะครับผม My Melody ก็ขอให้เราช่วยนำกระถางต้นไม้ต้นนี้ไปให้กับคุโรมิ แหมเห็นเราเป็นอะไรกันเนี่ยไรเดอร์หรือเปล่า จากนั้นชินนามอนโรก็มาสอนวิธีการใช้ Fast Travel ให้ ผมก็ได้ทำการ Fast Travel มาลงที่กล่อง Mailbox แล้วก็ นำกระถางต้นไม้มามอบให้กับคุโรมิ หลังจากนั้นผมก็คุยกับชินนามอนโรเพื่อรับ Paper Craft มานะครับ และผมก็ไปเอา Paper Craft จากคุโรมิมาต่อนะครับผม และ Paper Craft อันสุดท้ายผมได้ไปเอากับเคโรปี้มานะครับ จากนั้นผมก็กลับไปหาคุโรมิเพื่อถ่ายรูปกับน้องเขา เพราะว่า ตามคำขอของแบทแบสมารูนะครับ เขาอยากได้ภาพตลกๆของคู่หูจอมแกล้งของเขานะครับ ผมได้เอารูปของคุโรมิไปให้กับแบทแบทมารุนะครับ แล้วเขาก็ได้ให้แบบแปลนในการสร้างเบ็ดตกปลามา แล้วเขาก็ให้ผมไปสร้างเบ็ดตกปลามานะครับ ระหว่างทางนะครับ ผมได้เจอกับกูเดทามะนอนห้อยตรงเต่งอยู่ที่บนสะพานนะครับ ผมเลยได้ทำการแชะเข้าไปหนึ่งกลุ่ม จากนั้นผมก็ได้เจอกูเดทามะนอนแช่น้ำอยู่นะครับ ผมก็เลยทำการแชะไปอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ จากนั้นผมก็ได้เจอสวิตช์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่อยู่ข้างๆกูเดทามะ พอเหยียบเข้าไปแล้วเหมือนจะเป็น มินิเกมให้ จับเวลาในการเก็บ สายไหมอันนี้นะครับ ไม่ใช่สายไหมด้วยซ้ำ ดอกไม้อะไรสักอย่างนะครับ เมื่อเก็บครบตามเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะได้ของมา ซึ่งของที่ได้นั้นจะเป็นสูตรคราฟนะครับผม จากนั้นผมก็ตรงไปที่โต๊ะคราฟนะครับ และได้ทำการคราฟเบ็ดตกปลาขึ้นมานะครับผม ได้มาแล้ว เบ็ดตกปลาอันเบิ่ม ซึ่งจากนั้นผมก็ได้เอาเบ็ดตกปลาไปหาแบทแบทมารุนะครับ แล้วเขาก็ช่วยสอนวิธีการตกปลาให้นะครับ ซึ่งการตกปลานั้นง่ายมากเลยนะครับ แค่เรากดตามลูกศรที่มันขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้มันมาใกล้ๆ แล้วก็ จะได้ปลาเข้ามาเลยนะครับ ได้มาแล้วปลาเปปเปอร์มินต์เตต้าขนาดใหญ่ จากนั้นผมก็กลับมาที่ชายหาดนะครับ เจอกับกูเดทามะนอนอาบแดดอยู่ ผมก็เลยแชะเข้าไปอีกหนึ่งกลุ่ม จากนั้นผมก็ได้ลองไปที่สะพานในตอนที่ My Melody ซ่อมให้นะครับ ก็ลองไปตกปลาดู ปรากฏว่าได้ปลา Tiny Bernie Clamfish นะครับ หรือก็คือหอยตลับตัวเล็กนะครับ เป็นปลาที่มีรูปร่างเหมือนกับหอยนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปลา Tiny Royal Ranch นะครับ จากนั้นผมก็ได้เข้าไปสำรวจที่บ้านบริเวณที่เราซื้อกันตอน part ที่แล้วนะครับ จนพบกับมินิเกมความเร็วนะครับ ผมก็เลยท้าทายกับมัน ซึ่งจากนั้นผมก็ได้ไปตกปลาบริเวณใกล้ๆนะครับ จนได้มาพบกับ ปลา Huge Royal Ranch นะครับผม เป็นปลาชนิดเดียวกับ Tiny Royal Ranch ที่เราตกกันไปเมื่อครู่นะครับ แต่ว่าเป็นขนาดใหญ่กว่านั่นเอง ได้มาแล้ว Huge Royal Ranch ซึ่งจากนั้นผมได้วับกลับมาที่เกาะที่คุรุมิอยู่นะครับ จนได้มาเจอกับเขาวงกต แล้วก็ได้เจอกับตัวอะไรไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าให้ใช้ ticket ในการแลกกับ การเก็บ Ghost Apple นะครับ ภายในเวลาที่กำหนดผมจึงได้ทำการใช้ตั๋วนั้นเพื่อแลกนะครับ แล้วก็เก็บไป ผมไม่ได้เล่นเกมเก็บ Apple นี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เก็บไม่ได้ ครบนะครับ ขาดอยู่ประมาณ สี่ อัน แต่ว่าก็ได้ของรางวัลเหมือนกันนะครับ รางวัลที่ได้นะครับ จะเป็นหมวกของแฟรงเกนนะครับผม จากนั้นผมก็เข้าไปสำรวจเขาวงกตนะครับ จนพบกับกูเดทามะ ผมก็เลยแชะไปอีกหนึ่ง และเมื่อสำรวจเขาวงกตไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้พบกับแท่นสวิตช์เกมความเร็วอีกแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการท้าทายมันนะครับ จากนั้นผมก็เดินมาเห็นว่าสวิตช์มันยังกดได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยกดเข้าไปแล้วก็พบว่าเวลามันลดน้อยลงนะครับ ซึ่งของรางวัลจะได้เป็นขั้น silver นะครับผม จากนั้นผมก็เห็นว่าสวิตช์มันสามารถกดได้นะครับ ผมก็เลยไปท้าทายมันอีกรอบ แต่ว่าครั้งนี้ เวลามันน้อยลงกว่าเดิมมากเลยนะครับ ทำให้ผมไม่สามารถท้าทายมันได้ ซึ่งใกล้ๆกับสวิตช์นั้นมันก็มีน้ำอยู่นะครับ ผมก็เลยได้ได้ลองตกปลาดูนะครับ แล้วก็ได้ปลา Tiny Quackfish มานะครับ กับปลา Quackfish ธรรมดานะครับ จากนั้นในฝั่งตรงกันข้ามที่ตกปลานะครับ ผมเจอไอ้เจ้าไข่นี้นอนอยู่นะครับ ผมเลยแชะไปอีกหนึ่งกลุ่ม หลังจากนั้นผมก็ได้เดินสำรวจต่อไปนะครับ จนพบกับเข้ากับหีบ และเมื่อเปิดหีบออกมานะครับ ก็จะเป็นสูตร craft Swampy Hologram นะครับ จากนั้นผมก็มาเจอกับถ้ำอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องใช้อะไรบางอย่างมาเปิดประตูนะครับ จากนั้นผมก็เลยไปสำรวจแนวชายหาดตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการสำรวจบริเวณชายหาดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งตกปลาหรือว่าเก็บของต่างๆ ผมทำไปตลอดแนวยาวตรงนี้ ผมก็สำรวจมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงจุดเริ่มต้นที่เราเปิดประตูนะครับ จบไปแล้วนะครับกับวันที่สองของ Hello Kitty Island Adventure นะครับ ซึ่ง อี พี ต่อไปเราจะไปสำรวจส่วนที่เหลือของแมปฝั่งนี้กันนะครับ ถ้าชอบและถูกใจยังไงก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ